สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่อง NAS นะครับผมยี่ห้อ Qnap นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมากู้ข้อมูลเนื่องจากว่าโดนไวรัสเรียกค่าไถ่ครับ ตอนนี้ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ โจมตี บุคคลที่ใช้เครื่อง NAS หนักมาก ๆ เพราะว่า หลาย ๆ ท่านนะครับ มักจะเอาเครื่อง NAS เนี่ย มาทำ backup หรือไม่ก็เอามาเก็บไฟล์สำคัญแทนเซิร์ฟเวอร์ของทางบริษัท แล้วก็เครื่อง NAS เนี่ย จำนวนมากนะครับ มักจะใช้ password เดียวกันกับเซิร์ฟเวอร์ ทีนี้ บทก็คือตัวแฮกเกอร์เนี่ยเวลาแฮกเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้แล้วเนี่ย มันจะมาเข้ารหัสไฟล์ข้อมูล บนเซิร์ฟเวอร์เนาะ ทีนี้พอมันเข้าได้ปุ๊บ แน่นอนครับว่ามันย่อมที่จะต้องมาลบ backup ใน NAS ด้วย ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเราแบบ แทบจะ 100%เลยว่าโดนไวรัสเรียกค่าไถ่แล้วก็โดนลบ backup บนเครื่อง NAS นะครับ ทีนี้ ที่ผมจะแนะนำก็คือทำยังไงนะครับ ทันทีที่รู้ว่า ไฟล์โดนแฮกเกอร์โจมตีเนี่ย เราต้องอย่ามา format เครื่อง NAS เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนทำผิดวิธีก็คือ พอรู้ว่าเราโดน แฮกเกอร์โจมตีแล้วเนี่ย เรากลัวที่จะโดนถล่มเนาะเรากลัวที่จะเครื่อง NAS มันจะมาอีกเนี่ยรีบไป แก้เครื่อง NAS ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ไป build RAID ใหม่ ทีนี้เลยทำให้การกู้ข้อมูลยากเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ตอนนี้ ransomware เยอะมากๆ ใครที่ ประสงค์จะส่งมากู้ข้อมูลนะครับ หยุดใช้งานทันทีแล้วก็ส่งเข้ามาที่สำนักงานเอามากู้ข้อมูลได้เลยนะครับ เป็น NAS ทุกยี่ห้อนะครับ เรารับหมดไม่ว่าจะเป็น Qnap Synology นะฮะอันนี้เราเชี่ยวชาญมากนะครับ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆ พวก Zyxel นะครับ หรือแม้แต่ Buffalo อะไรที่เป็นยี่ห้อเก่าๆนะครับ เราก็มีเครื่องมือทำได้หมดทุกยี่ห้อครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้ที่ หน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปถามทางไลน์หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ